เปิดตัวพี่ฟ้าพี่เลี้ยงคนโปรดดวงใจ น้องธีร์-น้องพีร์ ติดหนึบไม่แพ้พ่อพ่อเป็นทุกอย่างให้สอง แสบ เปิดตัวพี่ฟ้าพี่เลี้ยงคนโปรด น้องธีร์-น้องพีร์ พาไปด้วยทุกที่ดูแลตั้งแต่แรกเกิด เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัว ตันจรารักษ์ที่มีสามีอย่างบีมกวี และภรรยาสาวสวย ออย รวมไปถึงลูกๆทั้ง4คนด้านแฝดชาย น้องธีร์-น้องธีร์ และแฝดหญิง น้องไอวาอัญญา ซึ่งทางคุณพ่อบีมและแม่ออยได้ออกมาเปิดใจ ถึงการเตรียมตัวเข้าโรงเรียนครั้งแรกของน้องธีร์-น้องธีร์ โดยงานนี้พ่อบีมเผยความรู้สึกหลังจากที่น้องธีร์-น้องธีร์ร้องเพลงของเจ้าตัวได้ ซึ่งบีมเผยว่าตอนแรกรู้สึกเขินๆที่ลูกร้องเพลงเราแต่พอได้ยินเขาร้องพร้อมกับรอยยิ้มก็ปลื้มใจแต่พี่ทีจะอายกว่าพี่พี นิดหนึ่ง ทางด้านแม่ออยเผยว่าเขาคงสนุกกับการที่เขาได้แสดงออกไม่ได้คาดหวังว่า เขาจะเป็นศิลปินแต่เราตื่นเต้นด้านพัฒนาการมากกว่าที่เขาจำเนื้อเพลงได้ อีกทั้งยังเผยถึงการเตรียมตัวเข้าโรงเรียนของน้องธีร์-น้องพีร์ ว่าตอนนี้ลูกๆกำลังเตรียมตัวเข้าโรงเรียนแล้ว ซึ่งแม่ออย เผยว่าตอนแรกๆเราก็คิดว่าคงไม่หรอกถ้าเราต้องห่างลูกจะร้องทำไมลูกแค่ไปโรงเรียนแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าลูกกำลังโตไปก้าวหนึ่ง การที่เขาจะได้อยู่กับเรา 24 ชั่วโมงมันไม่ใช่แล้ว เขาจะเริ่มห่างและอีกหน่อย เขาจะโตกว่านี้ก็จะยิ่งห่างออกไป ด้วยความเป็นแม่เราก็รู้สึกถ้าลูกจะห่างเรา และคงจะเป็นคุณแม่ท่านหนึ่งที่ไปก่อรั้วโรงเรียนส่วนด้าน พ่อบีม เผยส่วนตัวมองว่า เราต้องปรับตัวตามพัฒนาการของลูก เราก็ทำหน้าที่ไปรับไปส่งวันแรกที่ส่งลูกไปโรงเรียนก็คุยกันแล้วว่า ต้องไปส่งด้วยกัน น้องธีร์-น้องพีร์ มีบุคลิกนิสัยที่แตกต่างกันเลย ใช่แตกต่างกันค่อนข้างมากเลย พี่ที เขาจะค่อนข้างระวังตัวเองจะคิดค่อนข้างเยอะแล้ว เป็นคนหวานเป็นเด็กละมุนถ้าเขาอารมณ์ดีๆ เขาเดินเข้ามาแล้วจะทำตัวน่ารักมาก พูดน่ารักการออกเสียงก็น่ารักคือเป็นเด็กน่ารักส่วน น้องที จะเป็นคนลุยๆเป็นคนเจ้าความคิด เป็นคนวางแผนต่างกันมากเลยสองคนแต่อยู่ด้วยกันแล้ว ดีนะพัฒนาการทั้งคู่จะไปได้เร็ว และถ้าหากใครติดตามความน่ารักของครอบครัวนี้ จะคุ้นหูกันดีว่ามีหนึ่งชื่อที่ทั้งสองแฝดนั้น เรียกออกสื่ออยู่บ่อยครั้งว่า พี่ฟ้า จนทำให้หลายคนนั้นรู้สึกอบอุ่นตามไปด้วย ซึ่งพี่ฟ้าคือพี่เลี้ยงคนโปรดประจำบ้านอีกหนึ่งคนที่เลี้ยงทั้งสองมาตั้งแต่แรกเกิดเรียกว่าสองแฝดนั้นรัก และให้ความสำคัญไม่แพ้พ่อพ่อและแม่เลย